สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำขนมปังอีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำขนมปังให้สามีไว้ทำเบอร์เกอร์นะคะ มาทำกันเลย แป้งขนมปังสี่ร้อยกรัมเลยนะ แป้งขนมปัง แป้งขนมปัง สี่ร้อยกรัม แป้งเค้ก แป้งเค้กอีกสองร้อยกรัมเค้กสองร้อยกรัม ผงผงนมยี่ห้ออะไรก็ได้นะ น้ำตาลแปดสิบกรัม ก็ใส่ยีสต์เราใช้ยี่ห้อนี้นะ ใส่ ช้อนพูนๆแบบนี้ แบบนี้เราก็จะเอาไปปั่นก่อนนะคะ ปั่นแล้วเราจะมาทำส่วนผสมที่เป็นน้ำแล้วไปเติมกัน นมหนึ่งร้อยกรัม ไข่ไก่สองฟอง เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะนิดหน่อยกลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชาเหมือนกันใส่ไปเลย ที่เราเตรียมไว้ลงไป อีกร้อยห้าสิบกรัม มาค่ะมาดูกันอีกสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะคะก็จะเป็นอ่าปั่นเสร็จโอเคนะคะปั่นเสร็จแล้วนะแล้วก็จะออกมาเป็นก้อนแบบนี้ดูนะ การยืด นี่เป็นแบบนี้นะคะ ว่าใช้ได้แล้วเราก็เดี๋ยวเรามาพักไว้อ่าหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ มานี่มันก็จะไม่ติดมือนะ นะคะก็จะไม่ติดหม้อแบบนี้ มาค่ะถึงเวลานวดแป้งแล้วมานวดแป้งกันหัวฟูเลยออกกำลังกายมา แป้งก็จะฟูได้ที่แบบนี้ นี่ค่ะแป้งได้ละ เราปั้นเป็นลูกนะคะทำลูกใหญ่นะคะเอามาให้สามีทำเบอร์เกอร์อันนี้ที่ตัดแป้ง ก้อนละหนึ่งร้อยกรัมนะคะ จะได้ประมาณนี้เราก็จะเอามานวดอีกทีนึง ปั้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะเราก็จะแรปไว้รออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะเราก็จะมาอบกันค่ะถึงเวลาอบขนมกันแล้วนะคะมาดู แป้งก็พองแล้วเรียบร้อยเราก็ทานมไว้ทานมก่อนเข้าอบนะคะ เรียบร้อย ออกมา เย้ยก้อนใหญ่ๆนุ่มๆออกมาได้แล้วค่ะ นะคะใส่เนยลงไปเลย ทาเนยไป หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะลูกใหญ่ๆรอบนี้ทำหนึ่งร้อยกรัมลูกก็จะใหญ่ๆเต่งๆแบบนี้เลยโอเคค่ะขนมปังของเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย